พอเราพูดมาถึงอย่างนี้ เขาก็หาว่าอ้าวเลิกลัทธิหมดแล้วเลิกลัทธิเรื่องกรรมไปตามกรรม จะมา จะมาติดตันอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร มันพ้นกรรมไปไม่ได้เราต้องไปถึงจุดที่เรียกว่าพ้นกรรม ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน เขาจะเมื่อยืนยันเรื่องกรรมแล้วก็ยืนยันอย่างประหลาดที่สุดแหละ เป็นเรื่องที่เขาถือว่าเขาเก่งที่สุด ที่เขาจะ พูดเรื่องกรรมให้มีผลกรรมเข้ารูปเข้าแบบกัน อย่างในในอรรถกถา ที่ว่าคนคนหนึ่ง มันเอาไอ้ เชื้อเพลิงพันรอบคอสัตว์ ตัวหนึ่งแล้วมันจุดไฟ อันนี้คือการทำกรรม แล้วมันก็ตายไปไปเกิดเป็นกา แล้วกาตัวนั้นก็บินไปในอากาศ ไปถึงที่แห่งหนึ่งไฟกำลังไหม้บ้าน แล้วก็สังเวียนหม้อที่กำลังลุกเป็นไฟ ปลิวขึ้นไปในอากาศเพราะความดันของไฟ แล้วกาตัวนั้นก็บินมาพอดีหัวลอดเข้าไปในบ่วงสังเวียนหม้อ แล้วมันก็เลยตายในรูปแบบเดียวกับที่มันเคยทำแก่สัตว์ตัวหนึ่งในชาติก่อนนี่ เขาต้องการจะอธิบายเน้นให้หนักนี่ให้กลัวบาปกลัวกรรมกันเป็นอย่างยิ่งแล้วก็หยุดอยู่เพียงแค่นี้เราไม่เห็นด้วย เราต้องการให้มันออกไปถึงขนาดที่เรียกว่าพ้นกรรม คือเรื่องที่ไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายไม่มีตัวไม่มีตนที่จะเป็นสัตว์เป็นบุคคล คนหนึ่งพูดภาษาธรรมคนหนึ่งพูดภาษาคน มันก็เข้าใจกันไม่ได้ แล้วผู้ที่ต้องการจะพูดภาษาธรรม ให้เรื่องกรรมมันเป็นถึงที่สุดนี่ก็กลายเป็นฝ่ายที่ถูกด่า ถูกหาว่าเลิกหลักลัทธิ กรรม ที่ถูกต้องไปว่าเอาเองใหม่ว่าไม่มีกรรมว่าอยู่เหนือกรรมว่าไม่มีใครเกิดว่าไม่มีใครตายนี่ เขาให้ช่วยสังเกตกันไว้ดีๆอาตมาไม่ได้เลิกเรื่องกรรมคงมีอยู่แต่ไม่ยอมหยุดอยู่ที่ตรงนั่นว่ามันติดอยู่กับกรรมนั่น ตลอดไป เราจะต้อง หมดกรรมเหนือกรรมสิ้นกรรมให้จนได้คือการบรรลุมรรคผล ขั้นสุดท้ายนั่นเอง นี่จึงจะเตือนขอเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าพระพุทธภาษิตที่ว่าเรามีกรรมเป็นของตัวไม่พ้นจากกรรมนี้ไปได้ก็มีอยู่ แต่พระพุทธภาษิตที่แสดงความสิ้นไปแห่งกรรม ก็มีอยู่นั่นน่ะคือจุดมุ่งหมายคือเป็นพระนิพพาน พระนิพพานต้องอยู่เหนือกรรม ต้องเป็นความสิ้นกรรมพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ ถ้าคนมันโง่มันก็จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสอะไรไม่คงแก่ร่องแก่รอย ไม่ยุติ เดี๋ยวว่าพ้นจากกรรมไปไม่ได้เดี๋ยวว่าพ้นจากกรรมได้ ว่าเดี๋ยวต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายไปได้เดี๋ยวก็ว่าพ้นได้จากความเกิดแก่เจ็บตาย เนี่ยคนโง่มันก็จะกล่าวหาพระพุทธเจ้า ว่าพูดอะไรไม่คงแก่ร่องแก่รอย เมื่อเขากล่าวหาพระพุทธเจ้าได้ทำไมเขาจะกล่าวหาอาตมาซึ่งเป็นเด็กเล็กๆเป็น ลูกศิษย์คนรับใช้ของพระพุทธเจ้าไม่ได้นะมันก็ต้องได้ นะจึงไม่แปลก ที่ใครเขาจะกล่าวหา หรือด่าว่าอาตมาพูดอะไรไม่คงแก่ร่องแก่รอย ไม่พูดตามที่เขาพูดแล้วไปยกเลิก หลักเดิมๆของเขาเสียนี่ไม่ถูกก็ไม่ได้ยกเลิก ยิ่งรับรองหนักขึ้นไปอีก เพราะมันเป็นอย่างนั้นจริง เป็นมาตามลำดับ เขาพูดให้ชัดเลยว่าทำดีดีทำชั่วชั่ว คำว่าได้ไม่ต้องพูดถึงกันเขาพูดกันว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่มา ยังผิดยังโง่ ต้องพูดว่าพอทำดีก็ดีเท่านั้นแหละพอทำชั่วก็ชั่วเท่านั้นแหละ ไม่ต้องรอให้ได้ ขณะจิตหนึ่งประกอบด้วยกิเลส และขณะจิตถัดมาก็เป็นขณะจิตที่ทำกรรมคือคิดนึกไปตามหน้าของกิเลส นี่ขณะจิตที่ถัดมาอีกก็คือเป็นวิบากก็ได้รับผลกรรม ติดกันไปเลย ไม่ต้องรอเป็นชั่วโมงหรือไม่ต้องรอเป็นวันเป็นเดือนเป็นชาติเป็นข้าวลงแล้วจึงจะได้รับผลกรรมมันไม่มี เพราะว่าการกระทำอย่างนี้บัญญัติแล้วว่าดี พอไปทำเข้ามันก็ดีแต่นั้นไม่ต้องรอว่าได้ ได้ดี กรรมอย่างนี้มันชั่วพอไปทำเข้ามันก็ชั่วทันทีไม่ต้องรอว่าจะค่อยได้ความชั่วได้ผลชั่ว พอทำแล้วมันชั่วทันทีนั่นเป็นผลชั่วแล้ว จึงขอให้พูดเสียใหม่ อาตมาขอร้องว่าถ้าจะพูดให้ถูกให้ดีต้องพูดกันเสียใหม่ว่า ทำดีดีทำชั่วชั่ว พูดอย่างนี้ถูกกว่าที่จะไปพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันต้องมีได้ทีหนึ่งแล้วบางทีก็เกิดไม่ได้เกิด ไม่ได้ขึ้นมาทันทีเกิดข้ามภพข้ามชาติเคยเกิดสงสัย ว่าคนนี้ทำไมทำบาปแล้วกลับรวยกลับมีชื่อเสียงคนนี้ทำดีแล้วกลับยากจนนี่มันก็เป็นปัญหามาก กฎของกรรมนั่นมันมีชัดเลยว่าทำดีก็ดีทันทีทำชั่วก็ชั่วทันที ขณะจิตกลุ่มที่แรกเป็นกิเลสขณะจิตกลุ่มถัดมาจากนั้นก็เป็นการกระทำกรรม เป็นมโนกรรมหรือออกมาเป็นกายกรรมวจีกรรมก็ได้ และขณะจิตกลุ่มที่ถัดมาอีกก็เป็นการวิเป็นการได้รับวิบากคือเป็นจิตดีจิตเลวจิตชั่ว คือเป็นจิตอะไรก็ตาม แล้วแต่การกระทำกรรมนั้นอย่างไร นี่มันแน่นอนอย่างนี้ สรุปแล้วก็ว่าเราไม่ได้เลิกถอนเรื่องกรรมอย่างที่เขาเชื่อกันอยู่ แต่เรามาพูดใหม่ให้มันชัดให้มันสมบูรณ์ว่าเรื่องกรรมเป็นอย่างนี้ และมีหนทางที่จะ ทำความสิ้นกรรม ให้หมดกรรมเป็นนิพพานได้ กรรมจะหมดไปได้ก็ต่อเมื่อมี อริยมรรคญาณเห็นความไม่มีตัวไม่มีตน ทำลาย อุปาทานว่าตัวตนจะได้ กรรมจึงจะสิ้นไป ดังนั้น เราจึงต้องมีความรู้ ธรรมะคือบรรลุธรรมะถึงขนาดที่ถอนอัตตาตัวตนจะได้ เอาละเป็นอันว่าไม่ได้ เลิกถอนเรื่องกรรมที่เขามีอยู่อย่างครึ่งครึ่งกลางกลาง แต่ได้เสริมยอดเรื่องกรรมให้ไปจนถึงที่สุดคือความสิ้นแห่งกรรม เรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ ถ้าถูกด่าก็มันก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ เพราะเราต้องการจะพูดความจริง วันนี้มันเร็วจริงเวลา ในวงของปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ มันมีกรรมมีผลกรรม มีกิเลสที่เป็นเหตุให้ทำกรรม ปฏิจจสมุปบาทเริ่มต้นด้วยการกระทบทางผัสทางอายตนะเกิดผัสสะ แล้วเกิดเวทนา แล้วเกิดตัณหาตัณหาเนี่ยคือกิเลส อุปาทาน ที่พอเป็นภพมันก็เป็นกรรมเป็นกรรมภพ พอหลังจากกรรมภพมันก็เป็นชาติ คือเป็นวิบากที่เกิดขึ้นมา เป็นชาติ แล้ววิบากอื่นๆที่เนื่องอยู่กับชาติมันก็มีเข้ามา คือความทุกข์ เกี่ยวความเกิดแก่เจ็บตายอะไรก็ตามมันก็เข้ามาแฝงอยู่กับวิบากคือชาติ ฉะนั้นใน วงของปฏิจจสมุปบาทอันแสนจะรวดเร็วนั่นนะ มันมีทั้งกิเลสมันมีทั้งกรรมมีทั้งการรับผลกรรม อย่างแน่นอนที่สุด ไม่ต้องไปรอต่อตายแล้ว ให้มองเห็นอย่างนี้ จะเป็นความรู้ที่ถูกต้อง ที่อาจจะปฏิบัติได้ แล้วก็ได้รับผล ความรู้ที่ ฟั่นเฟือนะมันปฏิบัติไม่ได้ เมื่อไม่ได้ปฏิบัติมันก็ไม่ได้รับผล เราต้องมีความรู้ ชนิดที่ปฏิบัติได้ นี่จึงจะได้รับประโยชน์ สมตามความมุ่งหมาย ของพุทธบริษัท ผู้นับถือพระพุทธศาสนาไม่เสียทีที่เกิดมา เป็นมนุษย์และได้รับพระพุทธศาสนา เอาคอยทนกันหน่อยแม้เวลามันจะไปตั้งสองชั่วโมงแล้วก็ จะพูดให้จบ